สวัสดีครับ วันนี้ทำไมนะ
วันนี้เราจะทำ
วันนี้เปาจะทำการ ซ่อมอะไร
ชอหมา ชอหมา
คอหมาเป็นอะไรครับลูก
ชอหมาหัก
คอหมาหักเลยเหรอ
ฮะ
อันนี้ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้นะ อุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้าง
ต้องมีแหลมแหลม
เขาเรียกว่าเข็ม
เข็ม
แล้วก็มีอะไรขาวๆเนี่ย เรียกว่าอะไร
เรียกว่าเชือก
เรียกว่าด้าย เข็มกับด้าย ร้อยด้ายเข้าไปในเข็มในรูเล็กๆตรงนี้นะ แล้วก็ มัดปม ตรงที่มือเปาจับนะมัดปมเสร็จแล้ว เราก็ทำการเย็บคอหมานะ เอาลูกครับลูก อันนี้ผู้ปกครองต้องดูแลระวัง ทิ่มมือลูกนะคะ แต่ข้างล่างเนี่ยกำลังขอหวยม้าแล้วนะ โรยแป้งนะเรียบร้อย วิธีการเย็บคอหมานะคะ
เอาเข็มจิ้มเข้าไปให้ ใกล้จุดเริ่มต้นของรอยแตกให้มากที่สุดนะคะ
แต่ต้องระวังจับมือเด็กด้วย
ระวังทิ่มมือเด็กด้วย
แก่ ว่าเด็ก แรกไม่ได้แก่
นะ
เลย
นี่ปมที่เรามัดเอาไว้มันก็จะตึงเอาไว้อย่างนี้นะ
แก่
มันแตกใช่มันแตก
ยากเก่ง หมา
หมาคอแตกนะ ต่อไปเราก็จะ
หมาแตก
หมาแตกเหรอ
หมาแตก
เมื่อมันขึ้นข้างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เย็บเข้าไปอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้หิมะตกบนตัวหมา
เอ้ย
หยุดเลยพี่เปา
ไม่ ชิมะ
ทิ่มเข้าไปอย่างนี้นะ
ชิ
แล้วก็ทิ่ม
มาได้ ไป
ไป เปาพาน้อง ไม่หยิบ
ดับอ่ะ
ไม่จับ จิ้มอย่างนี้หลบก่อนลูกหลบก่อนนะ แล้วก็ทิ่มมาฝั่งตรงข้ามอย่างนี้นะคะ
ไม่ จำแม่จ๋า
แล้วก็ทิ่มอย่างนี้
จำตาเป้
หมาเป้ หลบก่อนหมาเป้เดี๋ยวทิ่มมือ
จับ
ไม่ต้องช่วยจับก็ได้ลูกเราพยายามจิ้มเข้าไปในรอยเย็บเดิมนะคะ นะมาลูกดึงมันก็จะ ชิดกันเข้ามาเดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวก่อนนะ
บา
ไปหาป๊าป๊าไป
หาเด็กหมาเด็กอะ
ไปหาป๊าป๊าไป
ผี
มันก็อยากอยู่ด้วยเหลือเกินแต่ว่า เราเข้ากลับบ้านใช่ไหม
เย็บเข้าไปให้ใกล้รอยแตกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราดึงอ่ะ มันจะเนียน มันจะเนียนขึ้นมาแบบนี้เลย เนียนแบบนี้เลย
ไม่สิ ไม่ใช่อย่างนี้สิ แล้วดูเต้น กวนมากเลย ปิด ไม่เล่นไม่ฟังเพลง
ไม่ต้องรีบดึงให้มันชิดก็ได้นะคะ ขอแค่
ประตูอยู่ไหนประตูคืนมา
ได้อย่าพันกัน
นี่มันประตูลิฟต์ ไม่ต้องมายิ้ม ประตูกลับบ้าน ห้องเหมือนเดิมแต่กลับด้านครับ มันกลับด้านกัน ใช่ไหม อันนี้กุญแจอีกอันหนึ่ง จำเอาไว้นะ ดวงจันทร์อยู่ตรงนี้แล้วก็วงกลมอยู่ตรงนี้ หยิบขวดนมในตู้เย็น นะฮะ หยิบกินซะ ตรงนู้นอีกอันหนึ่ง
นี่นะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่มันชิดกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการดึงให้ดูนะคะ
มาแล้ว
หัวใจ
มันก็จะชิดเข้ามาอย่างนี้เลย
เปลี่ยน
เห็นไหม
อ้อม
เหมือนกับใกล้เคียงกับตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเย็บตรงรอยตะเข็บ
นั่งไป
แค่ไหน ตะเข็บเดิมของเขาอะค่ะ เราก็แค่ดึงดึงดึงให้มันตึงๆ แค่พอตึงๆนะ อย่าดึงแรงมาก เพราะไม่อย่างนั้นมันจะขาด เสร็จแล้ว เราก็เดี๋ยวจะมัดปมตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นตอนที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ คอหมาไม่แตกแล้วนะ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เรียบ อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือนะ ว่าใครจะเย็บได้เรียบเท่ากับอันนี้แค่ไหนเนาะ เสร็จแล้วครับลูก
ฮะ
คอหมาเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนใช่ไหมครับ
ชะ
แล้วอย่าลืมกดติดตามผมไว้นะ
โทรไว้นะ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย